ด้วยความที่เราเป็นคนแบบพอทำงานนะคะพี่หมอ
อืม
เวลาเราทำงานแบบเยอะๆๆๆๆเมื่อก่อนอะมันทำงานอุ๊ยเหนื่อย
อืม
เหนื่อยด้วยร่างกายพังด้วยแต่ช่วงเนี้ยค้นพบวิธีใหม่
อืม อา
ทำงานยังไงให้ดูแบบมีพลังแล้วรู้สึกร่างไม่พังด้วยค่ะ
อา
แล้วเพราะว่าแบบก็แบบ ช่วงดาวเป็นคนที่ชอบทำ To do list ก็มีคนถามดาวเข้ามาว่าทำยังไงที่แบบว่าทำงานไปอะค่ะแล้วทำได้เยอะจังวันหนึ่งเยอะมากเลย
อืม
แล้วบอกว่าเยอะเหรอมันปกติของเราเลยนะที่มันแบบอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะเขาบอกว่าโอ๊ยจริงๆแล้วอะ เขาอะ พอมานั่งทำ To do list ดูแล้วอะของเขาเองอะทำได้แค่แบบ1อย่าง2อย่างอ๋อเพราะว่าพอมาดาวบอกว่าดาวดูจิตทำงาน
อือฮึ
ดาวไม่ได้คิดว่าแบบจะทำอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือพอดูจิตทำงานไปอะพอวันหนึ่งอะมันผ่านไปเร็วมากมันก็แค่ทำแต่งาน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 อย่างเงี้ยมันไม่ได้ติดความคิดเอ๊ะอะไรยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เนื้องานที่เราทำได้แต่ละวันอะเยอะมากขึ้น
อืม อืม เยอะมาก
บางทีอ้าวถึงตีสองถึงตีสามแล้วมันยังไม่เหนื่อยแล้วมันรู้สึกทำได้เรื่อยๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วตื่นมายังมีพลังทำได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาบอกว่าแล้วแบบก็จะมีแบบ
อืม
ทีมงานเขาจะบอกว่าเอ้ยทำไมเขารู้สึกเหนื่อยจังเขารู้สึกกังวลกลัวจะผิดพลาดล่าสุดเลยที่หนูรับ
อืม
content creator มาล่าสุดเขารู้สึกว่ากลัวจะเหนื่อยมากเลย ผ่านไป2อาทิตย์ได้มา2คลิปแล้วเขาก็บอกว่าทำไมเขากลัวผิดพลาดเพราะกลัวผิดพลาดมากๆอะค่ะงานก็ไม่ออก แล้ว
คือเขาอยู่กับความคิดเพราะว่ากลัวผิดพลาด
เขาอยู่กับความคิดเยอะใช่ใช่ค่ะแล้วกลายเป็นว่าดาวบอกว่าจริงๆแล้วอะเราไม่ได้เหนื่อยทำงานเราอะเหนื่อยคิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอมันกลายเป็นแบบผลลัพธ์ก็ไม่ได้เพราะว่าเขาไปเหนื่อยกับความคิดเพราะตอนเนี้ยหลังจากที่เคลียร์แล้วให้เขาแบบกลับมาดูจิตอะแล้วเห็นอารมณ์ความรู้สึกตัวเองมากขึ้นความคิดที่มันกลัวอยู่ที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกอ๋อเหรอพอวางความคิดได้ action ตอนเนี้ยผลงานเขาก็ออก ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดาวก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอะความคิดพอเราเห็นว่ามันแยกอย่างที่พี่นัทบอกค่ะความคิดกับจิตพอเรามาดูจิตแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
ดาวเห็นว่ามันเป็นในเรื่องของแบบ กระแสที่มัน flow พอเรา flow มากๆอะค่ะเราไม่ได้ไปเกาะว่าเอ้ยความคิดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นปั๊บอะค่ะมันทำให้ดาวทำงานได้ flow มากขึ้นแล้วประสิทธิภาพทำงานอะมันมากขึ้น
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเราฟิตมากขึ้นในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาผ่านไปเร็วด้วยจริงๆ
เวลาผ่านไปเร็วด้วยอะไรประมาณนี้
พี่ปูเป้ก็รู้สึกเหมือนกันเพราะว่าวันๆก็มีแค่กินกับนอนกินกับนอนแค่เนี้ยเวลามันก็ผ่านไปเร็วเหมือน
ใช่
แต่ก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะ
<chuckles>
<laughs> แต่ว่าแต่ดาวอ่ะใช้เวลานานไหมกว่าที่เพราะว่าทุกคนมันต้องอยู่กับความคิดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เรามักจะมีความคิดอาจจะทำงานอะไรเราต้องมีความคิดก่อน step หนึ่ง step สองแล้วส่วนใหญ่มันยังไม่ได้ลงมือทำไง
ใช่ค่ะ มันจะเห็นมันจะมีตัวขี้เกียจด้วยนะคะพี่หมอ
อ่า
ใช่ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันคือตัวขี้เกียจของเรา เราก็ดูจิตเราก็เห็นตัวขี้เกียจเราก็ทำไปเราก็ดูจิตแล้วก็มันจะเห็นว่าเราขี้เกียจแล้วเราก็จะเห็นข้ออ้างมันจะเห็นชัดเหมือนเราขึ้นออกมาเป็นแบบเป็นโค้ดอะเห็นแม้กระทั่งตัวขี้เกียจของตัวเองเห็นแม้กระทั่งข้ออ้างเห็นอารมณ์ลบเห็นหลุมดำเห็นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไปนอน4ดาวทำมาประมาณ
อืม
2-3 ชั่วโมงแล้ว ถ้าตามหลักสมองเนี่ยมันเริ่มเหนื่อยล้าแล้วนะดาวต้องไปสักอ่านหนังสือแป๊บนึงนอนนู่นนี่นั่นมันก็จะมีข้อมูลอย่างเงี้ยมาค่ะแต่ก่อนดาวก็มีความหลงเชื่อด้วย
อา อา
อ่ะสักนิดนึงนอน 15 นาทีล่อไป2
ต้อง
ชั่วโมง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราหลงเชื่อมันเราก็จะไหลแล้วก็ไปเรื่อยแล้วเอาแล้วก็แบบบางทีแบบเฮ้ยมันต้องรีแลกซ์นิดนึงละ
เราก็จะไปเรื่อย อา
บางทีก็ไปดู1คลิปอ่ะผ่านไป1วันค่ะถ้าเราหลงเชื่อความคิดวันนั้นดาวก็โดนหลวมตัว
อืม อืม
แล้วก็มี Marketing ดาวเขาแชร์มาดีมากเพราะว่าก็เพิ่งแบบเอ้ยทำไมช่วงนี้แบบทำไมแบบดูรวนๆเขาก็บอกว่าอุ้ยจริงๆช่วงนั้นอะเขาอะเหมือนเครียดว่าผลลัพธ์มันจะได้ไหมอะไรไหมเขา test ใหม่ตลาดใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาก็เลยกลับไปดูจิตพอกลับไปดูจิตอะเขาเหมือนออกมาจากข้างนอกมากขึ้นอะแล้วเขาไม่ได้กระโจนตรงนั้นอะเขาเห็นเขาก็เลยถอยตัวเองออกมาทัน
อา อืม อืม อืม
แล้วตอนนี้เขารู้สึกสบายมากขึ้นผลลัพธ์ก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกแปลกมากเลยเนาะที่พอเราดูจิตมากขึ้นอ่ะพอเราไม่ไปจมอยู่กับตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้ไปจมมันไม่ได้ไหลอ่ะพอไหลไปปั๊บผ่านไปอ่ะเฮ้ย1 เดือนแล้ว
อืมๆ
เฮ้ยทำไมมันเป็นเหมือนเวลารูหนอนเวลาเราหลงไปกับความคิดแล้วเราก็บู๊บู๊บู๊ตรงนั้นเราไม่ได้กลับมาดูจิตเขาบอกมันแปลกมากเลยอันเนี้ยคือเขาตั้งหลักได้แล้วแต่ไหลไป1 เดือนเลยค่ะ
โอ้โฮ
ใช่กับการไม่ดูจิตความคิดก็ร้ายมาก
แต่ก็ยังโชคดีที่แบบกลับมาตั้งหลักได้
ใช่ค่ะสุดท้ายเขาก็แบบโอ้ได้เรียนรู้เลยว่าแบบดูจิตสำคัญมากๆดาวก็เลยบอกว่าต้องจับแก่นว่าไม่ว่าจะแบบทำอะไรยิง
อืม
ad ต้องดูจิตก่อน
อืม
เพราะว่ามันจะมีตัวคาดหวังว่าจะต้องทำให้ดีผลลัพธ์จะได้อุ้ยเดี๋ยวดาวจะว่าไหมเดี๋ยวจะปิด ad เดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความคิดขึ้นมาหมดเลยแล้วทำให้เขาอะ ไหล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 อะไรประมาณนั้นก็
จริงๆ
เลยใช้หลักดูจิตในการทำงานกับทีมงานหลังบ้านแม้กระทั่ง marketing ก็ให้ลงภวังค์ก่อนดูจิตนะไม่ได้เลย
โอ้โฮโชคดีมากแล้วจริงๆวันนี้ทุกคนพูดเหมือนกันเลยเพราะว่าเหมือนพอเรากลับมารู้สึก มันเป็นสิ่งที่ดึงเราออกจากความคิดโดยอัตโนมัติเองโดยที่เราเหมือนไม่ต้องพยายามที่จะเหมือนแบบหนีตัวเองหรือว่าปิดกั้นตัวเองจากความคิดซึ่งความคิดมันยังดำเนินของมันแบบนั้นเหมือนอย่างที่เล่าให้ฟังว่าที่มีน้องฝรั่งเขาถามเหมือนคล้ายๆว่าเราไม่ต้องกระโจนลงไปอยู่กลางกระแสน้ำอะค่ะมองเห็นมันเป็นแบบนั้น แต่ว่าเรากับกระแสน้ำแยกออกจากกัน ความคิดมันก็มีของมันแบบนั้นแต่ว่าเมื่อเราแบบกลับมารู้สึกทุกสิ่งที่ทำมันเลยมีประสิทธิภาพมีความสุขด้วยไม่เสียเวลาด้วยแต่ว่าได้อะไรมากขึ้นด้วยเนาะค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากอีกไหม
ก็สำหรับช่วงนี้ที่เราจะเจอมาแล้วดาวก็เป็นในช่วงแบบต้นปีเวลาเราตั้งเป้าหมายคาดหวังอะไรหนักๆอย่างเงี้ยค่ะพอมันได้มาเรื่อยๆมันก็จะแบบด้วยเราทำงานอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องราวเข้ามาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวข้างนอกบางครั้งเราก็แบบไปไหลตามข้างนอกอย่างเช่นแบบท้อจังเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยดาวแบบแค่กลับมาดูจิตทุกอย่างมันก็จะแบบราบรื่นแล้วมันไม่เกาะกับความท้อแล้วเหนื่อยอันนั้นมันคือความคิดที่เราให้กำลังกับมัน
ค่ะ
ให้กลับมาแบบแค่ดูจิตอะค่ะแล้วให้สบายสบายทุกอย่างความเหนื่อยมันคือความคิดแต่ถ้าเราแบบกลับมาดูจิตอะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะโฟลว์แล้วร่างกายมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ค่ะขอบคุณแล้วก็อนุโมทนากับน้องดาวด้วยนะคะ
ใช่ ให้ สาธุค่ะ